สบายดีพี่น้องปิ้งปลาปลากระป๋าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกลีเกลบเกิีอมาชูกันช่แล้วเอเลยเอยุธเด็ก่ายเด็น้อยถ่ายเด็กน้อยได้โบจักเลนี้แบนก็บโบจักเลยกินเข่าย่างทองโตเขาททกินกินเข่าเือมันเไม่ได้มันชิโต้เอาเสือ ยังระดับหอด้านจะถึงไปขั้นก่อนนาะนตอนน้อยเฮ็ดกินเป็นเนี่ยมักคือูกผู้ใหญ่นี่ผู้ใหญ่ผู้เฮ็ดห้อวงิานพิงปลาพิ้งปลาปลาักระเปา้ปายูแล้วบ่ กูเบาล้างแล้วบอมือพอ <c oughs> ดีเค็มๆก็มีเชื้อเกลือก็เค็มแล้วมือกันเย่างนี้มาเป็นบรรยากาศน้ำตกที่เก่าพี่หลวงมีบาทมโอมีสัญญาณเน็ตมากินเกาาี๊วปลาผิด่ะเกี๊ยวฮัลโหลสาวอีสปังคุณกูเบาอีสปังนี่ เขาไปหน่ hey, อยเฮ้ยคนโตกเลย,นนเยนนนนวนโตไป่น้อยเ้ยดูมาได้เขาผมน้ำใสใจคนกันว่า คุณสาวมาในเมืองทางนี้คุณสาวอยู่บัญญาบาลสันแน่เ้อะผมมีไมค์ันสันไม่ได้ถือมา นี่ก็เฮ็ดพี่น้องเฮ็ดนามเฮ็ดนามเฮ็ดนามหรือว่าเฮ็ดหิ้นนี่แหละตอนนี้เขากินเลยกินเมียงเลยยังไงงามพี่น้องขอเสียงเลยครับ บรรยากาศน้ำตกงาม